สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Nuxt นะครับ เครื่องมือที่บอกได้เลยว่า เข้ามาแก้ปัญหาที่เป็นเหมือนทางสองแพร่งของการทำเว็บสมัยใหม่เลย เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเว็บสมัยใหม่บางเว็บเนี่ยโหลดปุ๊บติดปั๊บเลย แต่บางเว็บกลับปล่อยให้เราจ้องหน้าจอขาวๆอยู่นาน สอง นานคำถามง่ายๆนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้ คือแก่นของปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ มันเหมือนกับว่าเราต้องเลือกระหว่าง สอง อย่างที่อยากได้ทั้งคู่ อย่างแรกเลยก็คือ ประสบการณ์ใช้งานที่มันลื่นไหลสุดๆ คลิกปุ๊บมาปั๊บ เหมือนเราเล่นแอปในมือถือเลย กับอีกอย่างก็คือ การโหลดหน้าเว็บครั้งแรกที่ต้องเร็วปรี๊ด และที่สำคัญคือต้องดีกับ เอส อี โอ ด้วย ให้ Google หาเราเจอ ซึ่งบอกเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักพัฒนาต้องเลือกข้างมาตลอดเลยครับ โอเค เพื่อให้เข้าใจว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ย เราลองมาดูประวัติศาสตร์ของการพัฒนาเว็บกันแบบเร็วๆนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาที่มันแกว่งไปมาระหว่างสองฝั่ง คือฝั่งเซิร์ฟเวอร์กับฝั่ง Client หรือก็คือเครื่องของเรานี่แหละครับ การเดินทางนี้มันเริ่มตั้งแต่ยุค เก้าสิบ เลยนะครับ กับเว็บ เอช ที เอ็ม แอล ง่ายๆ นิ่ง ๆ จากนั้นก็ขยับมาเป็นเว็บแบบ dynamic ที่เซิร์ฟเวอร์เป็นพระเอก อย่างพวกเว็บที่ใช้ พี เอช พี แล้วการปฏิวัติก็เกิดขึ้นครับ JavaScript เริ่มมีบทบาทมากขึ้น เฟรมเวิร์กอย่าง Vue.js ก็เข้ามาเปลี่ยนเกมจนมาถึงปัจจุบันนี้แหละครับ ที่เฟรมเวิร์กแบบลูกผสมอย่าง Nuxt เกิดขึ้นมา เพื่อจะมาหาจุดที่มันพอดีพอดีตรงกลาง คือในยุคแรกๆเนี่ยลูกตุ้มมันเหวี่ยงไปทางฝั่งเซิร์ฟเวอร์สุดตัวเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ทุกครั้งที่เราคลิกลิงก์เซิร์ฟเวอร์จะสร้างหน้าเว็บขึ้นมาใหม่ทั้งหน้าเลยนะ แล้วค่อยส่งกลับมาให้เรา ถามว่าดีไหมมันดีมากสำหรับ เอส อี โอ แล้วก็การโหลดครั้งแรกครับ แต่ข้อเสียคือประสบการณ์ใช้งานมันจะรู้สึกกระตุกกระตุกหน่อย เพราะทุกอย่างคือการโหลดใหม่หมดทั้งหน้า และลูกตุ้มมันก็เหวี่ยงกลับครับ เหวี่ยงกลับมาทางฝั่ง Client แบบสุดขั้วเลย โดยการมาของสิ่งที่เรียกว่า Single Page Applications หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอส พี เอ ซึ่งเฟรมเวิร์กอย่าง Vue.js เนี่ยทำให้เราสร้างมันได้ง่ายขึ้น แนวคิดของมันก็คือเหมือนเราโหลดแอปทั้งแอปมาไว้ในเบราว์เซอร์ตั้งแต่แรกเลย ทีนี้พอเราคลิกไปมาในเว็บ มันก็แค่เปลี่ยนการแสดงผลข้างใน ไม่ต้องวิ่งกลับไปขอหน้าใหม่จากเซิร์ฟเวอร์ทุกครั้ง ผลก็คือมันลื่นมาก ใช่เลยครับ เส้นแบ่งระหว่างเว็บกับแอป มันแทบจะหายไปเลย ประสบการณ์ใช้งานนี่คือดีขึ้นแบบคนละเรื่องเลย แต่นะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน เอาละแล้วราคาที่ว่ามันคืออะไร การที่ลูกตุ้มมันเหวี่ยงมาสุดทางฝั่ง Client เนี่ย มันก็สร้างปัญหาชุดใหม่ขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็เป็นปัญหาที่ใหญ่ซะด้วย ทีนี้มาดูกันว่าเบื้องหลังมันทำงานอย่างไงทำไมถึงเกิดปัญหาได้ คืออย่างนี้ครับ ตอนแรกเลยนะ เบราว์เซอร์ของเราจะได้ไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล มาแบบโล่งๆเลย แทบไม่มีอะไร จากนั้นมันต้องไปโหลดไฟล์ JavaScript ก้อนใหญ่เบ้อเริ่มมา พอโหลดเสร็จก็ต้องเอามาประมวลผล ยังไม่จบนะ JavaScript ที่รันแล้วเนี่ยต้องวิ่งไปดึงข้อมูลจากที่อื่นมาอีกที แล้วสุดท้ายถึงจะเอาทุกอย่างมาประกอบร่างเป็นหน้าเว็บให้เราเห็น เห็นไหมครับว่ามันหลายขั้นตอนมาก นี่แหละครับ ต้นตอของปัญหาจอขาวที่เราต้องนั่งรอกัน สรุปก็คือเราได้ประสบการณ์ที่ลื่น ปรืดปรืดแต่ต้องแลกกับการรอโหลดครั้งแรกที่นานขึ้น และที่เจ็บปวดกว่านั้นก็คือ มันไม่เป็นมิตรกับ S E O เลยครับ ลองนึกภาพ Google Bot เข้ามาที่เว็บเราสิครับ มันก็จะเห็นแค่หน้าขาวๆเหมือนกัน แล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าเว็บเราเกี่ยวกับอะไร และนี่แหละครับ คือจุดที่พระเอกของเราอย่าง Nuxt เข้ามามีบทบาท Nuxt คือความพยายามที่จะดึงลูกตุ้มที่มันเหวี่ยงไปสุดทางเนี่ยให้กลับมาอยู่ตรงกลาง กลับมาสู่จุดสมดุล โดยการนำพลังของฝั่งเซิร์ฟเวอร์กลับมาใช้อีกครั้ง แต่ในรูปแบบที่ฉลาดกว่าเดิม Nuxt เนี่ยเขาทำให้เทคนิคที่เรียกว่า Server Side Rendering หรือ S S R กลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยครับ แนวคิดมันตรงข้ามกับแบบเมื่อกี้เลยนะ แทนที่จะส่งหน้าโล่งๆมา คราวนี้เซิร์ฟเวอร์จะจัดการสร้างหน้าเว็บที่สมบูรณ์ มีเนื้อหาครบทุกอย่าง แล้วค่อยส่งมาให้เราทีเดียวจบ พูดง่ายๆ คือย้ายงานหนักกลับไปให้เซิร์ฟเวอร์ทำนั่นเองครับ แล้วข้อดีของมันคืออะไร โอ้โห มันแก้ปัญหาของแบบเดิมได้ตรงจุดเป๊ะๆเลยครับ หนึ่ง. โหลดครั้งแรกเร็วขึ้นมาก สอง. เป็นมิตรกับ S E O สุดๆ พอ Google เข้ามาก็เจอเนื้อหาเลย และ สาม. ยังช่วยลดภาระเครื่องของผู้ใช้งานด้วย เพราะงานส่วนใหญ่เซิร์ฟเวอร์ทำไปให้แล้ว ถ้าจะให้อธิบายว่า Nuxt คืออะไร มันก็คือเฟรมเวิร์กที่สร้างครอบ Vue.js ไว้อีกชั้นหนึ่งครับ หน้าที่หลักของมันเลยก็คือจัดการเรื่องปวดหัว เรื่องซับซ้อนทั้งหมดที่เกี่ยวกับการทำ S S R หรือฟีเจอร์เจ๋งๆ อื่นๆ ให้เราแบบอัตโนมัติ เพื่อให้นักพัฒนาอย่างเราเนี่ยไปโฟกัสกับการสร้างเว็บสวยๆ ฟังก์ชันดีๆ ได้เต็มที่เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ Nuxt ไม่ได้แค่พาเราย้อนกลับไปทำทุกอย่างที่เซิร์ฟเวอร์แบบเก่าๆ มันฉลาดกว่านั้นครับ มันคือการเอาข้อดีของทั้งสองโลกมารวมกัน คืออย่างนี้ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ส่งหน้าเว็บที่สมบูรณ์มาให้เราแล้วใช่ไหมครับ JavaScript ที่ฝั่ง Client ก็จะเข้ามาทำงานต่อ เหมือนกับปลุกให้หน้านิ่ง ๆ นั้นกลับมามีชีวิต โต้ตอบกับเราได้เหมือนเดิม กระบวนการนี้เขาเรียกว่า hydration เนี่ยแหละครับ คือการได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองฝั่งจริง ๆ ทีนี้นอกจาก C S R กับ S S R แล้ว Nuxt ยังมีอีกโหมดที่ทรงพลังมาก นั่นก็คือ S S G หรือ Static Site Generation ครับ ถ้าดูในตารางจะเห็นว่าช่องเวลาโหลดครั้งแรกนี่คือเร็วที่สุดเลย แนวคิดของมันก็คือสร้างหน้าเว็บทั้งหมดเตรียมไว้เลยตั้งแต่ตอนที่เราบิวโปรเจกต์ พอมีคนเข้ามาดู ก็แค่หยิบไฟล์ที่สร้างเสร็จแล้วส่งไปให้ เร็วสุดๆ อันนี้จะเหมาะกับเว็บที่ไม่ค่อยเปลี่ยนข้อมูลบ่อยๆครับ อย่างเช่นบล็อก หรือเว็บเอกสารต่างๆ และนี่แหละครับคือความเจ๋งของ Nuxt มันคือพลังในการเลือก คือในเว็บเดียวเนี่ยเราสามารถผสมผสานทุกโหมดได้เลย เช่น หน้าบล็อกเราใช้ S S G ให้มันเร็วสุดๆ หน้าโปรไฟล์ส่วนตัวที่ข้อมูลต้องอัปเดตตลอดเราก็ใช้ S S R ส่วนหน้าแดชบอร์ดที่ต้องมีกราฟ มีการโต้ตอบเยอะๆ เราก็ใช้ C S R คือมันยืดหยุ่นมากจริงๆ ครับ เลือกใช้ให้เหมาะกับแต่ละหน้าได้เลย แล้ว Nuxt ไม่ได้มีดีแค่เรื่องการ render นะครับ อีกเรื่องที่เขาใส่ใจมากก็คือประสบการณ์ของคนทำเว็บหรือ developer experience มันมีตัวช่วยอัตโนมัติเยอะมากครับ อย่างเช่นเราแค่สร้างไฟล์มันก็สร้าง route หรือเส้นทางในเว็บให้เอง หรือการ import component ต่างๆ ก็ทำให้อัตโนมัติ คือมันช่วยลดงานจุกจิกน่าเบื่อไปได้เยอะมาก ทำให้เราทำงานได้สนุกและเร็วขึ้นครับ คำพูดนี้จากทีมงาน Nuxt เองเลยครับ มันสรุปเป้าหมายของเขาได้ดีมาก คือเขาอยากให้การทำเว็บเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ได้เว็บที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือคนทำก็ต้องมีความสุขด้วย มันคือการใส่ใจทั้งตัวเว็บและคนสร้างเว็บครับ โอเคครับ หลังจากที่เราย้อนอดีต และดูการทำงานของ Nuxt กันมาพอสมควรแล้ว เรามาสรุปใจความสำคัญกันดีกว่าครับ นี่คือภาพสรุปทั้งหมดครับ Nuxt ก็คือตัวแทนของการหาจุดสมดุล มันไม่ได้บอกว่าเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าหรือ Client ดีกว่า แต่มันคือการหยุดลูกตุ้มที่เคยแกว่งไปสุดทางซ้ายทีขวาที ให้มาหยุดนิ่งอยู่ตรงกลาง โดยการดึงเอาข้อดีของทั้งสองฝั่งมารวมกัน เพื่อสร้างเว็บที่ทั้งเร็ว ดีต่อ S E O และก็ยังมอบประสบการณ์ใช้งานที่ยอดเยี่ยมได้ ครบจบในที่เดียวครับ และสุดท้ายก็ขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า เมื่อเรามีเครื่องมืออย่าง Nuxt ที่มอบทางเลือกที่ดีที่สุดให้เราได้ในทุกสถานการณ์แบบนี้แล้ว หรือว่าสงครามระหว่างฝั่ง Client กับฝั่งเซิร์ฟเวอร์ที่สู้กันมานาน แสนนาน มันอาจจะจบลงแล้วจริง ๆ ก็ได้นะครับ